สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับกลับเข้าสู่ช่องของ Picnic in Korea เย้ ปิคนิคกลับมาแล้วทุกคนคิดถึงมากนะคะ คิดถึง YouTube มาก ไม่ได้อัดมาเป็นเดือนแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้ตารางในชีวิตคือวุ่นวาย ยังปรับชีวิตไม่ทันนะคะ ก็คือปิคนิคเนี่ยก็ใกล้ที่จะเริ่มเรียนที่เอ่อเรียนภาษาเกาหลีที่ยอนเซเนาะ แล้วก็มีเรียนที่ Academy ปกติด้วย ตอนนี้มันเลยแบบวุ่นวายแล้วก็ยุ่งมากๆนะคะ ก็เลยกลับมาแล้วนะคะ พร้อมกับสีผมสีใหม่อ่านะคะ เป็นแบบน้ำตาลเข้มกับดำ <laughs> นะคะ แล้วก็ให้ร้านเขาแบบซอยสไลด์ให้เป็นแบบพอสอเกาหลีอ่านี่นะคะ ก็แบบชิคๆนะคะ ก็ก็เลยอยากจะขอต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่องของ Picnic in Korea อีกครั้งนะคะ ก็อย่าเพิ่งลืมกันนะคะ ก็เดี๋ยวจะทำคอนเทนต์ออกมาให้ได้ตามติดชีวิตกันต่อว่าอยู่ที่นี่แล้วเป็นยังไง ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรากำลังจะเตรียมตัวออกไปหาอะไรกินแถวบ้านกันนะคะ เพราะว่า <sighs> เมื่อเช้ากินแค่แซนด์วิชแล้วมันไม่พอนะคะ คนอย่างเราไม่พอนะคะ ก็เดี๋ยวจะออกไปนี่ก็เตรียม padding แล้วนะคะ เป็น padding ตัวยาวแบบนี้แล้วก็มีหมวกเนาะ เพราะว่าตอนนี้นะคะหิมะตกด้วยก็เลยต้องจัดเต็มนิดนึงเรื่องของการกันหนาวนะคะจ้าเปลี่ยนโฉมแล้วนะคะ แปลงโฉมแล้วนี่นะคะ ก็ใส่เป็น padding ตัวยาวเรียบร้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะเตรียมตัวออกไปกันวันนี้ใช้ Stand Oil นะคะ กับน้อง Wiggle Wiggle นะคะ น่ารักไม่ไหว ไปกัน ชีวิตที่ใส่รองเท้าก็คือแบบ ครึ่งวันแล้วนะคะวันนี้ใส่พูม่าครับ นั่งบัสกันนะคะ ได้มาเรียบร้อยนะคะ ไอซ์ลาเต้นะคะ แล้วก็ครอเก้ที่เป็นมันฝรั่งนะคะ แล้วก็ผัก ขอเวลา talk time นิดนึงนะคะ พอดีว่าอยากจะแชร์ว่า คือคนเกาหลีอ่ะเขาแต่งตัวกันมินิมอลมากเนาะ เน้นแบบสีขาวดำเทานะคะ แล้วก็ไม่ได้แต่งอะไรที่มันแบบฉูดฉาดหรือแบบ เวอร์วังอะไรเงี้ยเนาะ ที่นี่เขาเน้นความแบบ เอ่อ เสื้อผ้าที่ ใส่สบายประมาณนี้นะคะ โอเค เอาละค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ ปินิกก็จะ unbox น้ำหอมนะคะของ byredo นะคะ นั่นก็คือกลิ่น Rose of No Man's Land นะคะ ก็คือได้มาเป็นขนาด หนึ่งร้อยมิลลิลิตร นะคะ แล้วก็มีซื้อเป็น hair spray ด้วยนะคะ ที่เป็นกลิ่นเดียวกันเนาะ แล้วก็มี hand cream นะคะ กลิ่นเดียวกันทั้งหมดนะคะ แล้วก็เขาก็มีการแจกแบบเป็น sample มาให้ด้วยนะคะ ก็คือชอบกลิ่นนี้มากจนต้องเหมามาทั้งคอลเลกชันนะคะ เดี๋ยวเราจะมา unbox ด้วยกันเลยนะคะ จริงๆก็คือตัวกล่องก็จะมีเป็นกระดาษตัวนี้เนี่ย เอ่อ ใส่มานะคะ แต่ว่าปินิกก็แกะเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นอย่างไร โอเค เดี๋ยวมาเปิดกล่องพร้อมกันนะคะ นี่โอ้คือพรีเมียมแล้วก็ luxury มากนะคะ นี่เป็นแบบ การ์ดของแบรนด์ด้วยนะคะ แล้วก็น้องน้ำหอมอยู่นี่เองนะคะ Rose of No Man's Land นี่ โหขวดหนักมากนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร แล้วก็มีความหรูหราน่ารักนะคะ นี่น่าจะใช้ได้นานเลยนะคะ สุดท้ายเราก็สอยมาเรียบร้อย <laughs> ชอบนะคะ ยี่ห้อนี้แล้วก็มีความกลิ่นแบบ unique แล้วก็มี packaging ที่ดี แล้วก็มีครบเซตแบบนี้นะคะ ก็ สุดยอดค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนไป ซื้อ Gongcha กันนะคะ จริงๆแล้วก็คือ ไม่มีอะไรพิเศษแต่ว่าพอดีมันมีเหมือนเป็นคอลเลกชันหน้าหนาว นะคะ ซึ่ง ขวด Gongcha ถ้าเป็น take out เนี่ย มันจะมีเหมือนแบบ ผ้าพันคอด้วย เดี๋ยวเป็นยังไงไปดู ไปกัน